قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธานะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้เอาคำพูดของท่านอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์ ได้พูดไว้ในฟิลอะกีดะติลวาซิตียะห์ นะครับย้ำอีกนิดหนึ่ง ท่านบอกว่า มันตะดับบรอลกุรอานะ ตอลิบัลลิลฮุดามินหุ ใครก็ตามที่ตึกตองอัลกุรอานโดยที่เขาปรารถนาที่จะได้รับทางนำจากกุรอานนั้น นะ ตะบัยยานัลลอฮุละฮุตตอรีก อัลลอฮ์ก็จะให้ความชัดเจนกับเขาหนทางที่เขาจะไปสู่ซิรอตัลมุสตะกีมหนทางที่จะได้ทางนำจากกุรอานอัลลอฮ์ให้เลยเปิดประตูให้เลยพี่น้องครับ ไหนล่ะหลักฐาน วะกอลา ตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม ละกัด ยัสซัรนัลกุรอานะซิกรฟะฮัลมิลมุดดะกิร อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเหลือเกินเรา จะให้ นะ หนทาง เราจะให้กุรอานเนี่ยเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่จะพิจารณาแล้วก็ตรึกตรอง ฟะฮัลมิลมุดดะกิรและมีไหมเล่าผู้ที่จะใช้ปัญญาแล้วก็ตรึกตรองอัลกุรอานนี่อัลลอฮ์ทวงถามไง ทวงถามว่าบ่าวต่อไปจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้น พี่น้องครับ ที่ผมพูดทิ้งไว้คราวที่แล้ว ก็มี ในอดีตครูบาอาจารย์มากมายก่ายกอง เยอะ ที่สอนอัลกุรอานแล้วก็ยังทำบิดอะห์ยังทำสวนทางกับท่านรอซูลมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง คนอาหรับหลงๆมีไหมเยอะแยะมากมายก่ายกองคนอายัมก็มากมายก่ายกอง ฉะนั้นเป้าหมายของกุรอานเนี่ยไม่ได้ถูกประทานลงมาให้อ่านอย่างเดียว พี่น้องไม่ได้ถูกประทานลงมาเพื่อที่จะให้อ่านอย่างเดียว ถ้าเพื่อที่จะให้อ่านอย่างเดียวแล้วเนี่ย บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยจะทุ่มเททรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกองให้กับนบีเพื่อจะช่วยเหลือในการทำสงครามแต่ละครั้งไหม เพราะเขาไม่เข้าใจ อย่างกาบูดัดดะเนี่ย นะครับไม่ยุกริดุลลอฮ์กรดันฮัสนันเนี่ย อินทผลัม600ต้นให้กับท่านรอซูลให้กับอัลลอฮ์ไปเลย ทั้งที่ครอบครัวนั้นอยู่ในสวนอินทผลัม เรียกครอบครัวออกมา บอกว่าพ่อได้อุทิศได้ทำซอดาเกาะห์สวนอินทผลัม600ต้นให้กับอัลลอฮ์ไปแล้ว เนื่องจากเขาอ่านกุรอานเพียงอายะห์เดียวเนี่ยเขาทำหมดเลย แต่คนทุกวันนี้เนื่องจากอ่านอย่างเดียวหรือเปล่า บางครั้งมีเงินทองมากมายก่ายกองไม่เคยคิดในการที่จะให้อัลลอฮ์เขายืมทั้งที่ปากเราเนี่ยยอมรับว่าทั้งหมดอัลลอฮ์เป็นเจ้าของเมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าของ อัลลอฮ์บอกให้จ่ายซะกาตทำไมเราไม่จ่าย อัลลอฮ์บอกให้ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาทำไมเราไม่ช่วย เพราะลักษณะของมุตตะกีนเนี่ยมีสี่ผมได้พูดหลายครั้ง วัลลซีนะยุฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรอ บุคคลที่บริจาค ทั้งยามสุขและก็ยามทุกข์ นี่ไง จนก็ต้องบริจาค ไม่มีทรัพย์ก็ต้องบริจาคบริจาคยังไงล่ะครับไม่มีทรัพย์ช่วยเขา คนที่ยกของขึ้นหลังมาไม่ได้หลังลาไม่ได้เราก็ช่วยเขา นะครับในการที่จะให้เขาเบาแรงลงบ้างนั่นก็เป็นการบริจาค วัลกาซิมีนัลกอยซิวันอาฟีนะอานินนัส และบุคคลที่ระงับความโกรธและก็ให้อภัยต่อเพื่อนมนุษย์ นั่นคือลักษณะของคนมุตตะกีน เราระดับถึงนั้นแล้วหรือยังพี่น้อง ต่อมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน สำหรับบุคคลที่ อ่านกุรอานแล้วไม่ดูความหมาย เพียงแต่อ่านเอารางวัลอย่างเดียวได้อยู่แล้ว10แต่เราจะเอาแค่นั้นหรือ เราไม่ก้าวไปอีกขั้นตอนหรือ ในการที่จะดูอัลกุรอานเพื่อจะเอาไปบอก ครอบครัวของเราและลูกหลานของเราว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าในอัลกุรอานน่ะมีอะไรบ้าง เนี่ยพี่น้องครับ อัลลอฮ์บอกยังไงนะ นี่เป็นคำพูดของ บรรดาอุลามะได้พูดเอาไว้ วะซุร อายะกุรรกัสไซตอน จงระวังนะ จงระวัง การที่ไซตอนนั้นจะหลอกลวงเจ้า วะยุซัยยินุละกะซูอะอะมาลัก อะมาลิก และจะประดับประดาให้กับท่านผลงานที่ชั่ว งานที่เลวงานที่ไม่ดี มันจะประดับประดาให้สวยสดงดงามก็เหมือนเราคุยกันนั่นแหละ นะในแต่ละเกณฑ์นั้นมีอัลกุรอานไม่ดีหรือที่จะสอน ละหมาด นะครับก็มีกุรอานอยู่แล้ว ทำไมจะอ่านไม่ได้นี่คือคนที่เลี่ยงบาลีไงพี่น้อง และคนเหล่านี้ เวลาได้ยินคำสอนจากอัลลอฮ์และรอซูลเขาพยายามจะเลี่ยงอยู่ตลอดเวลาเลี่ยงไปเลี่ยงมาอัลลอฮ์ถอน สุนนะและกิตาบุลลอฮ์ที่แท้จริงออกจากหัวใจทีนี้ก็จะเอาเรื่องบิดอะห์นี่แหละกะไปประดับประดาให้สังคมได้รู้ว่านี่ก็ดีโน่นก็ดีนั่นก็ดีพี่น้อง นี่ไงอุลามะเขาจึงพูด วะซุร อายะกุรกัสไซตอน วะยุซัยยินุละกะซูอะมาลิก จงระวัง การที่ไซตอนนั้นจะหลอกลวงเจ้า และจะประดับประดาให้กับเจ้าผลงานที่ชั่ว ผลงานที่ไม่ใช่แบบอย่างของท่านรอซูล เอ้าพี่น้อง ผมไปบางที่เนี่ยนะ หลังให้สลามแล้ววันศุกร์เนี่ย เขาจะอ่านอายะตุโย นะอ่านหมดละอ่านเยอะๆเลย พออ่านเสร็จก็ดูอา มะมุมข้างหลังก็ยกมือ พอดูอาเสร็จซอลลอลอยืน ซอลลอลอแล้วก็เดินกุจุบกันสลามกันดีไหมครับดี แต่ที่นบีทำไว้มีแบบอย่างไหม ที่นบีทำไว้นะมีแบบอย่างอย่างนี้ไหมพี่น้อง ตอบไม่ได้ว่ามาอย่างไง ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาต้องมีที่มาและมาจากใคร จากรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า ฉะนั้น พอมันประดับประดาอามานที่ชั่วให้เป็นอามานที่ดีเหมือนกับบิดาที่เขาบอกว่า กุรอานไม่ดีหรือดูอาไม่ดีหรือเฝ้ากุโบไม่ดีหรือพี่น้อง อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ลิตาซุนนะฮา อะมาลันซอลิฮันวะตัรกนุอิลัยฮาวะตับรุตุมดีอุมรุกะวะอันตะมักรูร พอ มันมาบอกว่าประดับประดาให้ดี เพื่อจะให้ท่านเข้าใจว่าเป็นอามันที่ซอและห์ พอเข้าใจว่าเป็นอามันที่ซอและห์เมื่อไรแล้วแล้วก็ วะตัรกานุอิลัยฮา ท่านก็จะอิงกับมันถือว่านี่ละเรื่องถูกต้องแล้ว วะตับรอฮูและท่านก็ดีใจ นะตุมดีอุมรุกะอายุของเจ้าก็หมดไปในสภาพที่ท่านถูกหลอกด้วยไซตอน เอาอามันที่ไม่ใช่อามันที่ดีนั้นมาหลอกลวงให้กับคนบิดาธรรมสุดท้ายอัลลอฮ์ก็ฝังแน่นอยู่ในหัวใจ ก็มองเรื่องของสุนนะกิตาบุลลอฮ์เป็นเรื่องที่สุดโต่ง พี่น้องว่า คนเหล่านี้น่ะ มีเยอะไหมพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับฉะนั้น พี่น้องครับ ฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พูดไว้ใน อัลกุรอานนะ เพราะว่า ผมจะคุยกับพี่น้องเรื่องอะไรก็ตาม ต้องมีตัวบทจากกุรอานมากำกับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนึกได้นะ มันจะประดับประดาอามันที่เลวคือมันไม่ใช่สุนนะห์มันจะประดับประดาให้เป็นสุนนะห์ให้ได้ มันจะประดับประดาว่าทำได้สุดท้ายกุรอานเขาก็มากำกับว่า วะกอละตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ฟะมันซุยยินะละฮูซูอะอะมะละฮูฟะรออาฮูมุฮซินา อัลลอฮุอักบัร แปลว่าไงครับพี่น้องฟังให้ดีดังนั้น ผู้ที่ความชั่วแห่งการงานของเขาได้ถูกทำให้ศิวิไลแก่เขาแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกะนั้นหรือ มันเป็นสิ่งที่ดีกะนั้นหรือ นี่เป็นคำถามของอัลลอฮ์ และพี่น้องจะว่าอย่างไร ในขณะที่เราจมปักอยู่กับเรื่องที่เป็นบิดอะห์ และจมปักอยู่กับเรื่องที่เป็นชิริก ไม่คิดในการที่จะถอนตัวออกมา กลัวอิหม่ามบ้างอายผู้รู้บ้างเพราะอยู่ด้วยกันเพื่อนกันคบค้าสมาคมกัน พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ จงกลัวในวันซึ่งที่ผู้เป็นพ่อช่วยเหลืออะไรกับลูกไม่ได้ อัลลอฮ์ยกคนที่ดูแลเราเลี้ยงเรามาอย่างดี ยังช่วยไม่ได้และมนุษย์หน้าไหนที่จะช่วยเราในกูโบได้ไม่มีหรอกครับนอกจากสุนนะห์และกิตาบุลลอฮ์เท่านั้นวันนี้พบกันแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.